นามนามศัพท์เดียวมีรูปอย่างเดียวเป็นสองลิง ปุงลิงและปึཾสกลิงค์คำแปล อัคโรอัครังอักษร อาคาโรอาคารังเรือน อุตุอุตุฤดู ทิวโสทิวสังวัน มโนมนังใจ สังวัชโรสังวัชรังปี นามนามมีมูลศัพท์เป็นอย่างเดียว เปลี่ยนแต่สระที่สุดเป็นสองลิง ปุงลิงอิตถีลิงค์คำแปล อะระหา อะระหัง อรหันตี พระอรหันต์ อาชีวโก อาชีวิกา นักบวชชายหญิง อุปาสโก อุปาสิกา อุบาสก อุบาสิกา กุมาโร กุมารี กุมาริกา เด็กชายหญิง ขัตติโย ขัตติยานี ขัตติยา กษัตริย์ โคโนคาวี โค โจโร โจรี โจร ยาตโก ยาติกา ญา ตรุโน ตรุณี ชายหนุ่มหญิงสาว เถโร เถรี พระเถระ พระเถรี ทารโก ทาริกา เด็กชายเด็กหญิง เทโว เทวี พระเจ้าแผ่นดิน พระราชเทวี
นโรนารี
คนชายหญิง ปริพาชโก ปริพาชิกา นักบวชชายหญิง ภิกขุ ภิกขุณี ภิกษุ ภิกษุณี พระวังโพตี ผู้เจริญ มนุสโส มนุสสี มนุษย์ชายหญิง ยักโข ยักขินี ยักษ์ ยักษินี ยุวา ยุวตี ชายหนุ่มหญิงสาว ราชา ราชินี พระเจ้าแผ่นดิน พระราชินี สขา สขี เพื่อนชายหญิง
หัตถี หัตถินี
ช้างพลาย ช้างพัง